ทอดไข่เจียวพี่น้อง ข้าวเที่ยงนะครับ ทอดไข่เจียว ตีไข่ ใส่หอมซอย แล้วก็ ซี่จีนซอยพี่น้อง น้ำปลาตาหน่อไม้ ผงชูรส อายิโนะโมะโต๊ะ ส่ำนี้ก็แซ่บตั่ว นี่ ตีให้เข้ากันละเอียด ขึ้นฟองพร้อมทอด ร้อนแล้วนะครับ เจียวไข่แล้วครับ อืม อืม มื้อนี้ถือกล้องเด้อพี่น้อง มือหนึ่งถือกล้องนะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ อาจจะทุลักทุเลหน่อย ทุลักทุเลเล็กน้อยเด้อ เจียวไข่ใส่หอมซอย ผักชีจีนซอย แซ่บตั่ว น้ำปลาก็ใส่ตราหน่อไม้เดะ ผงชูรส อายิโนะโมะโต๊ะ <laughs> ใส่ส่ำนี้พี่น้อง อันนี้สิแม่นน้ำมันหมูเดะ ทอดน้ำมันหมู ทอดน้ำมันหมูนี่มันหอมเด้อพี่น้อง พริกซะก่อน พริกก่อน สีงามครับพี่น้องเอ๋ย ป๊าด เหลืองทอง เออ บ่ธรรมดาฝีมือ ดลยา แสงทองทอดไข่เจียวงามแรงพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ